ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะวันนี้เราจะมาติดตามกันกับพฤติกรรมของคนในสังคมที่กำลังเป็นปัญหาสำคัญของโลกนะคะตอนนี้ชาติตะวันตกกำลังออกมาตรการในการควบคุมเพื่อไม่ให้เกิดพฤติกรรมความเสี่ยงของสังคมก้มหน้าแล้วบ้านเราจะต้องเตรียมรับมืออย่างไรวันนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตนะคะท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอยู่กับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์พาออกมานอกสถานที่
มาเยี่ยมเยียน
ลูกศิษย์
ข้างนอกบ้าง
มาเยี่ยมเยียนลูกศิษย์อยู่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนพราวฟ้านะคะอยู่ที่ถนนศรีวรากรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่อาจารย์ขาพูดถึงเรื่องของสังคมก้มหน้าต้องยอมรับจริงๆว่าไปไหนตอนไหนเนี่ยหญิงว่า
<laughs> นะฮะ อ่า
เกือบ 100% ที่เราเห็นจะต้องมีไม่ต่ำกว่า 90% ที่นั่ง
ครับ
ก้มตึ๊ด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 อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาทุกที่ทุกทาง ทุกเวลา มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้บ้าง
เป็น ก็ โลกใบนี้ก็คือไม่ให้เกียรติคนที่
อยู่ข้างๆไปด้วย
อยู่ข้างๆเรา ไม่ให้เกียรติคนที่อยู่ข้างๆเราไม่ให้เกียรติใครก็ไม่รู้ที่อยู่เป็นบุคคลที่สาม
เกียรติสำคัญเหรออาจารย์
ก็สำคัญสิครับผมนั่งคุยกับคุณหญิงศิริบูลอยู่ผมจะนั่งแชทว่าไปมีอะไรว่าไปอย่างนี้มันอารมณ์ร่วมไม่มีนะฮะเขาบอกคนเราต้องสบตากันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยการสบตาเนี่ย
สำคัญตรงไหน นะ
at least เนี่ยต้อง6วินาทีนะครับซึ่งจะความจริงเอามีงานวิจัยเลยครับแต่ใช้ดีที่สุดประมาณ15วินาที
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ สบตากันเฉยๆนะ
ก็คือสบตากันเลยนะฮะแต่วิธีการสบตาเขาบอกให้สบตาระหว่างคิ้วกับตามันจะมีมารยาทไม่ใช่สบตาแล้วปิ๊งปังอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นนะไอ้สังคมก้มหน้าเป็นศัพท์ใหม่
มองกันเฉยๆไงคะ ค่ะ
เป็นศัพท์ที่ฝรั่งเขาเริ่มเข้ามาใช้แล้วคนไทยเนี่ยก็เริ่มมาเห็นเมื่อก่อนคิดว่าไม่เป็นปัญหาเนี่ยแต่ตอนหลังมันเริ่มเห็นเป็นปัญหาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆนะคะเป็นเยอะมากค่ะ
โอ้โหเด็กรุ่นใหม่นะผู้ใหญ่รุ่นเก่าก็เป็นในห้องประชุมเนี่ยแชทบ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วเด็กแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยน่ากว่านั้นคือเขาไม่รู้กาลเทศะไงเขาคิดว่าเรื่องถูกต้องไงแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะผิดนะฮะอย่างนั่งร้านกาแฟเองเนี่ยจะก้มหน้าทำงานหาข้อมูลก็ไม่เป็นไรแต่เวลาคุยกับคนที่สองเนี่ยควรจะให้เกียรติเขา
ค่ะ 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 ค่ะ
สังคมก้มหน้าเนี่ยที่เขาเรามาคือเป็นปัญหาคือว่าเดินไปข้ามถนนก็ยังก้มหน้าแชทอยู่เรื่อยไป
โอ้อันตรายเนาะ
ก็โดนรถไฟชนตายไปคนหนึ่งนะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่เนี่ย
ค่ะค่ะ
ทั้งหูฟังแล้วก็แชทไปด้วยอะไรไปด้วยเนี่ยรถไฟมาไม่ได้ยินหูฟังแล้วก็แชทไปด้วย
เออ
จบเลยเรียบร้อยตายไปเลยนะเด็กปี 3เนี่ย
ค่ะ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 
งั้นสังคมก้มหน้าเป็นปัญหาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขณะนี้เนี่ยยุโรปหลายประเทศก็เริ่มมีเขตห้ามใช้
โซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยเหรอ
สื่อโซเชียลมีเดียในบริเวณสาธารณะนั้นแล้วคือห้ามมายืนแชท เขาก็ติดป้ายแล้วนะฮะ
อืม
ขีดแล้วก็โทรศัพท์ขีดแต่เมืองไทยเราเนี่ยก็เข้าใจว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่
ค่ะ ไม่ถึงว่าหลายคนเขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งว่ามันเดือดร้อนตรงไหนอ่ะก็มานั่งก็ไม่ได้เดือดร้อนใครก็นั่ง แชทกันไปถ่ายรูปเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ค่ะ
ฮะ อ่าฮะ คือไอ้เรื่องอื่นเขาไม่น่าเดือดร้อนจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเซลฟี่ไปไม่เป็นไรแต่ว่าการเดินไปแล้วถูกรถชนคนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยฮะเดินเดินดูไปแล้วไปชนคนนู้นคนนี้แล้วก็ดูแล้วมันก็เหมือนกับชีวิตของเรานี่มันจะอยู่กับตัวเองแล้วบุคคลที่สามหรือบุคคลที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะเขาบอกว่าเป็นจิตวิทยาขั้นพื้นฐานเหมือนกันนะฮะคนที่
อ๋อเออก็จริงเนาะ
อยู่กับคนเดียวอย่างเงี้ยมักจะเป็นคนที่เป็นคน lonely นะฮะแล้วต่อไปเนี่ยถ้าหากพฤติกรรมนี้ต่อไปต่อไปเนี่ย
อืม
นักจิตวิทยาบอกว่าเริ่มจะมีปัญหาในระบบของเขาเรียกว่าโรคซึมเศร้าได้ง่ายกว่าคนปกติที่มักจะอยู่กับคนใกล้ชิดเรา
อ๋อเหรอคะอาจารย์แล้วอย่างนั้นจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง
ผมเข้าใจว่าโดยจิตวิทยานะถ้าเราเริ่มที่ตัวเราเนี่ยคงแนะนำใครไม่ได้เนี่ยอย่างผมเนี่ยพยายามบอกคนใกล้ชิดในห้องประชุมเนี่ยไม่ใช่โทรศัพท์เราคุยกันเนี่ยเราก็ขออนุญาตนิสิตเราไม่ใช้โทรศัพท์นะนิสิตมาปรึกษานิสิตปริญญาโทเนี่ยเราไม่ใช้โทรศัพท์นะให้เกียรติกับคนที่อยู่หน้าเราก่อนแล้วอาจารย์ก็จะไม่ใช้เราเริ่มต้นจากวงแคบๆเนี่ยครอบครัวเราก็มีกติกาเราทานข้าวกันนะวันนี้เราจะไม่ใช้โทรศัพท์ไม่ใช้สื่อมีเดียนะเราทานข้าวกันสบตากัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ
อย่างเงี้ยเป็นืเริ่มต้นกติกาและเด็กก็จะมีเริ่มมีมันอ๋อไม่เหมาะนะเวลาทานข้าวกับผู้ใหญ่หรือคุยผู้ใหญ่
ม เออพูดถึงเรื่องเหมาะไม่เหมาะ หรือว่าจะอธิบายให้เด็กรุ่นใหม่ๆฟังเดี๋ยวขอคำแนะนำในฐานะที่เป็นนักพูดและเป็นนักวิชาการว่าจะแนะนำเด็กยังไงให้เชื่อเราแล้วเกิดเราไปตั้งกติกาลูกเอ้ยแม่ไม่รู้เรื่องพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นปัญหาเหมือนกันพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับการแก้ไขปัญหาสังคมก้มหน้าในเมืองไทยกันค่ะ
ครับ ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง GLA CLA และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล VIP ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
สิ่งที่คุณจะได้กินคืออะไร เชิญครับ
หอมซุปปลาแห้ง
เนื้อเนียนนุ่ม
เครื่องนี้ครบ
CP ไข่ตุ๋นครับ รู้ไงว่า CP อะ
ถ้วยนะ
ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยโลโก้
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น CP Snack
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ง ในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้
เราห่วงใย
ซื้อไส้กรอกบูชเชอร์วันนี้ ลุ้นบินลัดฟ้าไปเที่ยวเยอรมันกับชมพู่ ตัดโลโก้บนซอง ส่งมาที่ตู้ปน345ปนสลาดพร้าว กรุงเทพ 10310 ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 สิงหาคมนี้
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
หนึ่งสมองสองมือของทุกคน คือศูนย์ร่วมสร้างชาติให้ก้าวไกล สำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ขอเชิญองค์กรภาคเอกชน สมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นองค์กรผู้มีสิทธิเสนอชื่อสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สอบถามรายละเอียดได้ที่งานรับสมัครองค์กร โทร 021413263-4 หรือ www.nesac.go.th ด่วนขยายวันรับสมัครองค์กรถึง 30 กรกฎาคมนี้ สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ องค์กรแห่งปัญญาให้คำปรึกษาสะท้อนปัญหาจากประชาสู่รัฐ
แตกแล้วครับ เงินรางวัลสะสมของเกาะแก้วพิสดาร700,000 บาท แตกแล้วครับ โอ้โห ผู้เข้าแข่งขันอาทิตย์นี้นี่แข็งแรงกันทุกคนแต่จะเป็นใคร หนึ่งในนี้เป็นผู้ที่พิชิตเงิน 700,000 บาทไปได้ ติดตามให้ได้ครับจันทร์ถึงศุกร์นี้ 17:45 น.อย่าพลาดเชียว
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับสังคมก้มหน้าโดยท่านอาจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตนะคะอาจารย์ขาอาจารย์บอกว่าต้องตั้งกฎกติการ่วมกันว่าอยู่ในที่ประชุมอยู่ในห้องเรียนอยู่ในสถานที่เช่นโต๊ะอาหารในครอบครัวต้องห้ามก้มหน้ามัวแต่แชทมัวแต่ส่งข้อมูลอะไรกันอย่างนี้ไม่ได้นี่เราจะอธิบายให้เด็กเข้าใจได้ยังไง
เราคงไม่ถึงไปบังคับแต่เพียงแค่ขอว่าถ้าเราอยู่กับคนโดยมารยาทเนี่ยเราต้องบอกว่ามารยาทด้วยนะครับ
ค่ะ เด็กสมัยนี้เขาเข้าใจต้องอธิบายเหมือนกันนะคำว่ามารยาทมันสำคัญยังไงคำว่าเกียรติมันสำคัญยังไง
มารยาทคือวัฒนธรรม วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำแล้วมันเจริญก้าวหน้า งั้นการที่เราจะมีวัฒนธรรมที่ดีเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือเมื่อก่อนมันไม่มี
ค่ะ
มารยาทต้องคุยกันเวลาคุยผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้ผู้ใหญ่พูดได้เยอะ
ค่ะเด็กสมัยนี้เขาคุยกันไม่ค่อยสบตาเนาะเขาแบบเขาจะหลบตาตลอดนี่ก็
แล้วเราก็รับฟัง เขาไม่สบตา การไม่สบตานี่ถือว่ามีปัญหาทางอารมณ์ด้วยนะ
อ
ที่ผมบอกว่าการสบตาเป็นเรื่องสำคัญจะบ่งบอกถึงความจริงใจ
ืม ค่ะ
ความเข้าใจและการสบตาที่ดีเนี่ยก็จะต้องมีอารมณ์ร่วมแต่ที่ถามเมื่อกี้เนี่ยว่าจะทำยังไงให้เด็กเขาเชื่อเนี่ยผมว่าเราต้องเป็นพฤติกรรมเราเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยอันนี้ประการหนึ่งสองประการที่สองเนี่ยคนในสังคมต้องเริ่มตระหนักว่าถ้าทำอย่างนี้เราต้องเตือนเมื่อเตือนเขาบ่อยๆเนี่ยเขาจะเริ่มซึมซับว่าอันนี้ไม่ดีนะไม่เหมาะนะอย่างเด็กโรงเรียนหลายโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ ตัวอย่าง ค่ะ
ครูไม่ใช้โทรศัพท์ทั้งวันเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
เอาเก็บไว้เลยแล้วก็ตอนเย็นก็แจกกลับบ้านเพื่อโทรศัพท์หาคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เด็กก็จะเริ่มรู้แล้วว่าการอยู่กับคนที่เราใกล้ชิดเนี่ยได้คุยกับครูได้คุยกับเพื่อนไม่มีโทรศัพท์เนี่ยมันก็มีความสุขมากกว่าที่จะต้องคอยสนใจเอ๊ะไลน์มาอะไรมาโดยเฉพาะช่วงหลังมันเยอะมากตรงที่มันมีแอปพลิเคชันอย่างเช่นคำว่าไลน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ไลน์เนี่ยโอ้โหมันเร็วมากเอ๊ะเพื่อนนั่นมาหรือรอข้อมูล
อืม ดิ้ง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 มาตลอดเวลานะคะกันทั้งวัน
เนี่ยนะฮะ แล้วก็ยิ่งใช้เสียงด้วยก็น่ารำคาญมากนะฮะ
เออใช่ใช่ใช่
ตอนนี้มันเริ่มเห็นแล้วไงว่าผู้ใหญ่เองก็เห็นแล้วว่ามันไม่ซึมซับความสัมพันธ์ระหว่างคนใกล้ชิดครอบครัวสุขภาพสังคมการงานมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเป็นสังคมก้มหน้าไม่เหมาะที่จะเกิดขึ้นในสังคมบริบทของสังคมโดยเฉพาะในสังคมไทย
ค่ะ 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 อืม กลับมามันก็คือคำว่ากาลเทศะ
กาลเทศะคุณสมบัติผู้ดี
ถูกต้องตามเหมาะสมตามเวลา
เป็นเรื่องใหม่บางคนไม่รู้เรื่อง
โอ้ยหญิงว่าสมัยนี้เราไม่ค่อยได้สอนเด็ก
ฮะ
สมัยใหม่ให้รู้จักคำว่ากาลเทศะเป็นยังไงมารยาท คืออะไร ให้เกียรติคืออะไร
ผู้ใหญ่ก็เป็น บางทีเห็นไหมผมก็เตือนนะไม่ใช่เด็กอย่างเดียวนะผู้ใหญ่พ่อแม่เราเนี่ยพอคุยลูกอยู่เดี๋ยวฮัลโหลเนี่ยลูกก็อ้าวเห็นพ่อเป็นเนี่ยแม่เป็นเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าเดี๋ยวค่อยโทรกลับเห็นเบอร์
ค่ะ เอ่อ
missed call แล้วค่อยโทรอย่าเพื่อความสัมพันธ์กับคนที่โทษนะฮะเราอยู่กับคนที่ให้ความสำคัญนะก่อนแม้จะเด็กผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เราบอกเดี๋ยวเราโทรกลับได้ missed call แล้วโทรกลับได้ผมใช้สูตรนี้มานานแล้วแล้วก็
อืม อืม ค่ะบางทีเจอบางทีเราก็บอกมองเอ้ยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณไม่สอนเนาะลูกถึงแบบทำแบบนี้
ใช่
พ่อแม่เขาก็เถียงกลับมาสอนแล้วมันไม่เอาคำมันไม่ฟังมันเถียง
เราต้องสอนอย่างมีมาตรการด้วยเราก็ต้องบอกเขาดีๆไม่ได้ว่าไปกระโชกห้าบอกทำงี้ไม่ดีไม่ดีเด็กเขาต่อต้านอยู่แล้วไงฮะ
ค่ะ เขาต่อต้านใช่ใช่ค่ะ
งั้นการพูดดีๆให้เขารู้สึกว่าอันนี้เป็นความสำคัญนะลูกจะเจริญเติบโตก้าวหน้าลูกต้องฟังคนต้องให้เกียรติคน
ค่ะค่ะ
ต้องภาษาอังกฤษเรียก honor ต่อคนน่ะงั้นเราก็จะมีมารยาทพื้นฐานที่ดีเป็นมารยาทสากลเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ไงนะฮะผมอยากให้
ค่ะ อืม ค่ะจริงๆมันก็เหมือนเรื่องเก่าแต่เราละเลยไปมันเลยกลายมาเป็นเรื่องใหม่
ใช่เมื่อก่อนใช้โทรศัพท์มันก็ยังโทษนะครับแต่ตอนนี้มันอย่างนี้เลยอ่ะตลอดเวลาเลยอ่ะไลน์บ้างอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ไปแล้ว อาๆค่ะ
ซึ่งมันเป็นไม่ใช่ทั้งเด็กอย่างเดียวนะผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่มากๆที่ยังเพิ่งใช้โทรศัพท์ไลน์เนี่ยก็เป็นแล้วอ่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วมนุษย์ยังจำเป็นต้องมีการปฏิสัมพันธ์
ปฏิสัมพันธ์พูดคุย
ระหว่างกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันความสัมพันธ์ การสื่อสารกันที่จะนำไปสู่ความเข้าใจมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีปัญหาความขัดแย้งอีก
ใช่ใช่
มากมายความไม่เข้าใจนำมาซึ่งความขัดแย้งและอาจจะนำไปสู่สงครามก็ได้ใครจะไปรู้วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะและขอบคุณสำหรับร้านอาหารอิตาเลียนพราวฟ้าถนนศรีวรานะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ในการบันทึกรายการวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ถูกต้อง สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็ก ทำ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า การหาวช่วยเพิ่มพลังงานให้สมอง และช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานให้เราได้ แต่ต้องทำอย่างถูกวิธีนะคะ
ดร.พอล อี เดนิสัน ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง แห่งมูลนิธิวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษา ประเทศสหรัฐอเมริกา แนะนำให้ฝึกหาว เพื่อสูดเอาออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้มากขึ้นในเวลาสั้น ซึ่งวิธีการก็คือ หลับตาให้สนิท หาวโดยอ้าปากเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าทางปาก วางนิ้วชี้และนิ้วกลางบนแก้ม บริเวณเหนือฟันกรามบนทั้งสองข้าง แล้วนวดเป็นวงกลม หาวจนสุดแล้วปิดปาก ทำซ้ำจนครบ 3 ครั้ง
เราลองมาฝึกหาวอย่างนี้เป็นประจำกันนะคะ เพื่อทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
พักหลังๆมาช่วย